จากกรณีที่นายอาทิตย์สุขเจริญวัย 36 ปีชาวศรีราชานะคะ ได้รับแชทข้อความจากเพื่อนสาวเกี่ยวกับกรณีที่หลอกให้มาเจอกันที่บริเวณวัดหนองขามนะคะ จากนั้นก็มีชาย2คนปรากฏตัวออกมาเกิดการชกต่อยกันค่ะ และใช้อาวุธปืนจ่อไปที่ศีรษะ นายอนุวัฒน์ผู้ก่อเหตุได้บอกว่า ตนเองรับสารภาพว่าเป็นผู้ลงมือก่อเหตุจริง เหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยเกิดมาจากผู้ที่ได้รับบาดเจ็บเข้ามาตีสนิทกับแฟนนะคะ เพราะว่าทำงานอยู่ที่โรงงานเดียวกัน กระทั่งเคยไปเที่ยวด้วยกัน2ครั้งนะคะ หลังจากนั้นก็ตกลงกันเรียบร้อยแล้ว ปรากฏว่าหลอกให้มาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะได้มีปัญหากันแล้วก็มีเรื่องราวชกต่อยกันนะคะ ก่อนที่ผู้บาดเจ็บเนี่ยจะออกมา เบื้องต้นพนักงานสอบสวนได้นำตัวทั้งสองคนไปสอบปากคำเพิ่มเติม พร้อมแจ้งข้อกล่าวหา ใช้กำลังทำให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บและปรับนะคะ โดยทั้งสองรายก็ได้ให้การรับทราบตลอดข้อกล่าวหาค่ะ นอกจากนี้ยังได้สารภาพว่าปืนที่ใช้จ่อศีรษะของผู้ที่ได้รับบาดเจ็บนั้นเป็นปืนบีบีกัน เจ้าหน้าที่เก็บไว้เป็นหลักฐาน ซึ่งมีลักษณะคล้ายกันกับปืนกล็อก นายอนุวัฒน์ได้ยอมรับสารภาพทุกข้อกล่าวหานะคะ เจ้าหน้าที่ก็ส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีแล้วค่ะ
ฮะ
ส่วนตัวเขาตีสนิทผมยื่นเหล้าให้ผมชงเหล้าให้ผมกินตลอดครับ
อะไรออ๋อ
ใช่
อ๋อ
คุยกันมาก่อนเลยนะเมื่อวานทีเดียวเลยนะ
ไม่เคย ใช่ครับ
อาใจเลยนะ
ใช่เพราะว่าผมพยายามติดต่อแล้วอะไรแล้วก็
ก็ว่ากันไปนะตามกฎหมายเนาะ นะเรา เรา
นะ
เพราะโรงงานเขาห้ามชู้สาวกันอยู่แล้วครับ
ว่ามันจริง มันจะเครียดนะ
ใช่ครับแล้วเป็นข่าวดังแบบนี้เขา
ซีเรียส ใช่ ช่องเลย
ผิดปกติไงตอนถึงรู้ว่าทางนี้มายุ่งกับเมีย
ผมรู้มานานแล้ว จับแล้ว
จับได้เลย
จับได้แล้วแต่ผมไม่เห็นผมไปซื้อของแฟนผมหนีไปเขามารับรอบนึงเขารถกระบะไททันมารับสีดำมารับรอบแรก
อันนั้นค่าเขาเลยเหรอ อ่าอ่า อ่า
เมียผมไป
โอ้โอ้
ผมก็คุยกับเมียผมจนเมียผมกลับมาให้อภัยกันคุยกัน
โอ้โอ้
เสร็จสักพัก เอาอีกแล้วครั้งหนึ่ง
โอ้
อ่ะ รอบนี้ขี่มอเตอร์ไซค์มารับ
ไม่ อืมอืม
เป็นซูเมอร์สีเหลืองเลยครับ
แล้วเบื้องต้นเคยคุยกับแฟนไหมว่าเฮ้ยอย่าไปยุ่งอะไรเงี้ย
คุยแล้วครับ
ให้รับคือรับ
ไม่เอา ไม่เอาเรื่อง
ใช่ก็คือคุยกันแล้วหมายถึงตอนแรกที่ไปรอบแรกแล้วคุยกลับมาคุยกันแล้วว่าจะไม่ทำอีกครับ แล้วเขาก็ยังไม่หยุดเขาก็มารับกันอีก
ไม่ตัวแฟนเราก็ไม่หยุดด้วยไงแฟนเรารู้แล้วว่าอะไร
อันนี้อาจจะใช่ครับใช่ใช่แต่ว่าเขาคือรับปากเขาจะไม่ทำแล้วอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับ
แล้วเพื่อนเราไปร่วมยังไงไปช่วยกันยังไงหรือว่า
อันนี้ก็คือผมพาเขามารับมาเป็นรับแฟนผมเป็นเพื่อนเฉยๆเพราะว่าผมก็กลัว เขาดักมาผมมาทำร้ายเหมือนกันนะ
อ๋อก็คืออย่างน้อยก็อุ่นใจว่ามีเพื่อนอีกคน
ใช่อย่างน้อยก็อุ่นใจไว้ก่อนนะ
ชาร์จก่อนเลยเอาอะไรเอาที่กี่ตุ๊บกี่ต๊อกเนี่ย
ได้ครับจำไม่ได้
จำไม่ได้นะเยอะ
แต่ผมก็คือ ผมก็แค้นนะเนาะอย่างว่าผมก็โมโหอะเนาะผม
ฟิวขาดเลยฟิวขาดเลย ฟิวขาดเลย
ผมอยู่กันมาเกือบจะ10 ปีแล้วเนาะนี่เขาเข้ามาทำงานไม่กี่เดือนเอง
เออ
อย่างว่าผมก็ไม่ได้โทษเขาคนเดียวผมโทษแฟนผมด้วยแต่ว่าผมจับได้แล้วครั้งหนึ่งเขาก็ควรหยุดเขาก็รู้นะ แต่ที่เขาให้
ไอ้ลูกอายุ
เจ็ดขวบครับแล้วที่เขาให้สัมภาษณ์ข่าวเขาก็น่าจะแก้ข่าวผมบ้าง
เท่าไหร่
อืม
ไม่ใช่ว่าเขาจะบอกว่า เมียผมหลอกให้ออกมารับเขาเอาเพิ่งมาส่งเมียผมเอง
นี่อันนั้นมันก็เราจะจบไปแล้วก็ไม่ต้องสาธยายไปเยอะแยะหรอกนะมันจะ
เออว่ากันไป
ใช่อยากให้เขาแก้ข่าวให้ผมหน่อยเพราะว่า
คาใจ เออ
แฟนผมก็เสียหายผมก็ไม่ได้โทษเขาหรอกมันก็ต้องเสียหายทั้งสองฝ่ายแล้วมันเป็นข่าวใช่ไหมมันต้องเสียหายทั้งสองฝ่ายแล้ว
ก็รู้ครับ
เขาเป็นอะไรกับเรา
ก็คบหาอยู่อะ
หากันอยู่แล้วเรารู้ไหมว่าเขามีแฟนแล้ว
จีบกันอยู่อะ ไม่รู้อะ
ไม่รู้มีแฟนแล้ว แล้ววันนั้นเขาแชทเราคนที่แชทเราไปอะเป็นผู้ชายใช่ไหม
ใช่ครับ
อืม คือตอนแรกนี่เขาทำอะไรก่อนแล้วอะไรก่อนเห็นเราก่อน
วิ่งไอ้ขับรถควบผม
มันควบเราเลย เราเห็นแล้วก็วิ่งหนี
ครับ
แล้วตอนนั้น
แล้วขี่เราผมขี่ฉลับไอ้รถฉลับลมอะ
อ่า
แล้วก็วิ่งหนี
อ่า
เขาก็วิ่งไล่ตามแล้ว ก็ปืนจ่อแล้วก็เตะผมอะ
อืม แล้วใครมาช่วยเรา
ก็ ชาวบ้านแถวนั้นนะ
อือฮะ
แล้วผู้หญิงคนที่ว่าเขาหาอยู่เนี่ยเขาอยู่แถวไหนอ่ะ
อยู่แถวพระเสด็จนะ
ล่าสุดมีการเจรจากันยังไงบ้างครับมีการพูดคุยยังไงบ้าง
ก็ อันนี้ก็ คือว่า ผมก็เขาก็ออกค่ารักษาให้นะ
ค่ารักษาอย่างเดียวมีเรียกร้องอะไรอยู่ไหมครับ
ก็ ไม่มีอะ
ค่ารักษาอย่างเดียว และเรื่องของคดีเป็นไงบ้างครับ
ก็ผมไม่อยากเรื่องมากก็เลยจบ
ไกล่เกลี่ยกันไป
ครับ
แล้วเรื่องของผู้หญิงนี่เราคบเราไม่รู้ว่าเขามีแฟนอยู่แล้วใช่ไหม
ครับ